อ่ะ มา มีงบไม่ถึง 200,000 นะครับ แต่อยากได้ BMW ไปใช้นะ ที่รถจบๆนะครับ วันนี้เรามีให้เลือกถึง 2 คันนะครับ เราขายราคาเท่ากันเลยนะ มีทั้งซีรีส์3แล้วก็ซีรีส์5นะครับ เริ่มจากคันแรกเลยเนี่ย ซีรีส์3นะครับ 320i BMW E90 สี bronze silver จากโรงงานนะครับ หล่อจัดล้อ BBS ขอบ 19 นะ ยางใหม่กริบเลย พร้อมใช้งาน 2 คันนี้ผมขายเท่ากันเลย 195,000 บาทเท่านั้น นี่ภายในเบาะไฟฟ้าหนังนะครับ เนียนเลย สวย ๆ เลยนะครับ พร้อมใช้งานเครื่องเกียร์แอร์จบนะ 195,000 บาทส่งให้ฟรี 200 โลนะครับ E90 2 3 320i อ่ะ คันต่อไป คันนี้เป็นซีรีส์5นะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ แต่ให้ราคาเท่ากัน คันนี้ปี 2006 คันนี้ปีอะไรนะ 2004 นะ เป็นซีรีส์5นะครับ 525i นะ E60 สีแชมเปญ ภายในก็จะกว้างกว่าซีรีส์3นะครับแต่คันนี้จะเป็นเครื่อง 6 สูบนะ ถ้าเป็น 320i จะเป็นเครื่อง 4 สูบนะครับแต่คันนี้ก็จะได้body ที่ใหญ่กว่านะครับ คันนี้ก็เครื่องเกียร์ทุกอย่างจบหมดนะครับ 195,000 ได้ขับ BM แล้ว ไม่ถึง 200,000 200,000 มีทอนส่งให้ฟรี 200 โลนะครับ เอกสารครบทั้งคู่นะ ภาษี 69 ทั้งคู่นะครับ ใครสนใจมาได้เลยเรสคาร์ช็อปนะ เบอร์โทร 086 972 086 นะครับ เต็นท์อยู่นนทบุรีนะ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ คุ้มมากนะกับ 2 คันนี้นะครับ 195,000 บาททั้งคู่นะครับ ส่งให้ฟรีอีก 200 โล